มื้อนี้มาเก็บภาพบรรยากาศทางไปหนองบัวแดงช่วงแลงๆนะครับ4 โมง 5 โมงมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขาลงผาเกิ้งก็ ช่วงแลงๆกับที่ได้บรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้องเนี่ย อากาศฟิวแสงแดดอ่อนๆเหลืองๆทองๆนะครับ แล้วจุดชมวิวผาเกิ้งก็ได้วิวแบบนี้เลยพี่น้องช่วงแลงๆเนาะ อากาศจะเย็นสบายดีครับ ช่วงนี้ก็เริ่มอากาศเริ่มเย็นๆแน่แล้วก็ ที่ประมาณนี้เลย แต่งวดนี้พอได้จอดนะครับขี่เลยเข้าหนองบัวแดงเลยนะครับ วิวบรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้อง มาย้ำใด กะบ่ผิดหวังครับจุดชมวิวผาเกิ้งเนี่ย บรรยากาศดีแล้วก็วิวสวยครับเอาก็ขี่รถเลาะลงไปเลยนะครับก็ถ่ายบรรยากาศทาง กับหนองบัวแดงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงแลงๆอีกจักหน่อย มันก็สิเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ บัดนี้ต้นไม้ก็ ที่เริ่มบ่มีใบผลัดใบหล่นออกไปเด้อบัดนี้ครับอีกจักหน่อย ก็เลยมาถ่ายคลิปต้นไม้ที่ยังเขียวๆอยู่มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศวิวขากลับก็สิประมาณนี้ครับ ช่วงแลงเนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดีสำหรับ ทางลงไป หนองบัวแดงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ